พูดนะอัดยัง
อ๋อยัง
อันนี้จุบันนะแต่ว่าพูดไม่ได้เลยเดี๋ยวมันตัด
เออเริ่มเมื่อพร้อม
พร้อมครับ ถ้ามีคนมาถามคำถามผมว่าความรักคืออะไร ผมคงตอบไปว่า ความรักอยู่เหนือทุกสิ่ง ต่อให้ผมพูดด้วยลิ้นของมนุษย์หรือว่าลิ้นของเทวดา หากปราศจากรักแล้ว ผมก็ไร้ความหมาย คำพูดที่ผมพูดไป อาจฟังดูโลกสวย แต่จริงๆแล้วความรักนี่แหละที่ทำให้โลกของคนสวยงามครับ สวัสดีครับ ผมสิรวิชญ์เสนาดี หรือเรียกผมว่าวีครับ ผมคือผู้ขับเคลื่อนชีวิตด้วยรัก แต่กว่าที่ผมจะมาเป็นผู้ขับเคลื่อนชีวิตด้วยรัก นี่คือเรื่องราวของผมครับ นี่คือผมในวัยเด็กครับ ตั้งแต่ที่ผมเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ สิ่งแรกที่ผมได้รับ และผมภาคภูมิใจที่รับไว้ ก็คือความรักครับ ความรักอันแรกที่ผมได้รับ ก็คือความรักจากครอบครัว ผมรู้สึกโชคดีมากที่ผมได้รับความรักแบบนี้ ความรักของครอบครัวนั้น ทำให้ผม เติบโตเป็นเด็กที่มีคุณภาพ หลังจากนั้น พอผมโตขึ้นเป็นเด็ก ผมมีเพื่อนๆมากมาย ผมได้เล่นกับเพื่อนๆ ผมได้กินอะไรที่อยากกิน ได้ ทำอะไรที่ไม่ต้องคิดอะไร ช่วงเวลานั้นผมก็ได้รับความรักอันที่สอง ก็คือ ความรักจากผู้อื่นนั่นเองครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบเวลาที่คนอื่นชมผมมาก ผมเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆ ในวัยเด็กของผม พวกเขารักผมมาก พอผมมีความสุขจากวัยนี้แล้ว แต่ความสุขก็อยู่ได้ไม่นานครับ พอผมถึงช่วงของ การเรียนประถมศึกษา ผมก็เข้าใจว่าการที่ เราทำตัวแปลกประหลาด หรือว่าทำตัว ไม่เหมือนใคร ปกติผมเป็นคนที่ชอบทำท่าทางจากการ์ตูนที่ผมดู ตอนเด็กผมทำไปไม่มีใครว่าผมอะไรเลย แต่พอผมเข้ามาเรียนในโรงเรียนประถม ผมทำท่าทางแบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว ถ้าหากผมทำท่าทางแบบนั้นไป เพื่อนๆก็จะล้อผมว่าเป็นตัวประหลาด แล้วก็ ไม่อยากคุยกับผม ไม่อยากเป็นเพื่อนกับผม ผมจึงต้องไม่ทำแบบนั้น เพื่อให้ผม ยังมีเพื่อนอยู่ ถึงแม้ผมก็จะมีความสุข แต่ก็มีความสุขไม่มากเท่าไหร่ พอผมโตขึ้นอีกหน่อย ผมก็เข้าสู่ช่วงมัธยมศึกษา พอผมถึงช่วงมัธยมศึกษาแล้ว ใครๆก็อยากมีเพื่อนกันใช่ไหมครับ ใช่ ตอนนั้นมีกฎเกณฑ์หนึ่งของโรงเรียนของผม คือทุกคนน่ะจำเป็นต้องผอมและก็หุ่นดีถึงจะมีเพื่อน ใช่ ด้วยความที่ผมตอนนั้นผมเป็นเด็ก ผมมีรูปร่างที่อ้วน ผมต้องการที่แบบต้องการความรักจากคนอื่น ผมจึงเริ่ม